No! No! No!
แกชอบมาก
ชอบแกชอบแกชอบชอบ
อืมแกชอบมาก
ก็บอกให้ร้องอีก
พอแล้ว
เจ็บคอ
For the cop.
ไม่เอา My Love พ่อมันกดไม่ได้วะ
มาเล็บมาเล็บมา เล็บ
My Love My Love
เอาอีกแล้วเหรอ
My Love ไม่ใช่ครับไออันนี้ Wonderful Tonight ไอ
Chai.
My My Love ก็อีก
เปลี่ยนใหม่
Chai.
เพลงหนึ่ง
ดิ
เออ
No. Can't believe it. Cannot believe.
งานนี้แบบไม่มีการ entertain ก็ไม่มีการสนุกเกิดขึ้นครับ
เออ
ก็
Can't believe.
ก็มีการง่วงนอนเกิดขึ้น ก็มีการซึมเศร้าเกิดขึ้น
ว่าเอ็นร้องเพลงฝรั่งนะ
ไม่เนยพิมพ์พิมพ์
น้ำ
พักนี้เป็นฝรั่งครับ
พี่น้ำไม่ไหนวะ
มานี่มาพิมพ์ให้
พรุ่งนี้ก็เป็นลาวเหมือนเดิม
พิมพ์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 คาราโอเกะ
เราเลยเอฟ
My Love
ก็หมูสิงไง
น้ำคาราโอเกะ My Love พิมพ์ให้พี่หน่อยเออได้พี่จอยพี่จอย
กินต้องหมูสิงเนี่ยร้องเพลงฝรั่ง
You're man number one.
คาราโอเกะ My Love
คนเรากลัวไม่ก็ไม่ประโยชน์ครับ ทำไมมีประโยชน์
เวท ไอศิลปินเวสไลน์อ่ะ
Cut the cop.